สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเทพแห่งความตายในอียิปต์ หรือก็คืออนูบิสกันนะคะ อนูบิสเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งของอียิปต์ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของชาวอียิปต์ เพราะอนูบิสเป็นเทพแห่งความตาย และเป็นเทพของการทำมัมมี่ ดังนั้นในพิธีกรรมการทำศพแบบอียิปต์โบราณ และเรื่องราวในโลกหลังความตายของมนุษย์ เทพองค์นี้จึงมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างมาก โดยที่มาของการนับถือเทพอนูบิสนี้น่าจะมีที่มาจากเมืองอบิโดสในอียิปต์เหนือ แต่ศูนย์กลางความเชื่อนี้อยู่ที่เมืองไซโนโปลิสในอียิปต์เหนือ อนูบิสเป็นเทพที่มีลักษณะลำตัวเป็นคน แต่ส่วนหัวจนถึงคอเป็นลักษณะศีรษะของหมาในสีดำ ในมือถือในมือถือคทาบางครั้งเทพองค์นี้เรียกกันว่าอันปุ พิธีกรรมการนับถือเทพอนูบิสนี้เชื่อกันว่ามีมานานมากแล้ว และบางครั้งก็มีการสร้างรูปปั้นหมาในสีดำหรือสีทองเป็นตัวแทนของเทพองค์นี้ก็มี และในลักษณะของเทพอนูบิสนี้มีใบหน้าเป็นหมาในก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นเพราะสัตว์ชนิดนี้มักจะออกหากินในตอนกลางคืน และพบมากในบริเวณสุสานของคนตาย จากสิ่งนี้เองจึงทำให้คาแรคเตอร์ของเทพอนูบิสมีใบหน้าเป็นหมาใน ซึ่งชาวอียิปต์นับถือกันในนามเทพผู้พิทักษ์คนตายและสุสาน หน้าที่ของเทพองค์นี้ก็คือการนำดวงวิญญาณของคนตายสู่ยมโลก เพื่อทำการตัดสินผลกรรมที่ได้ทำมาก่อนตาย ต่อหน้าองค์เทพโอซิริส โดยเทพอนูบิสจะนำหัวใจของผู้ตายไปวางไว้บนตาชั่งข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งของตาชั่งจะเป็นขนนกที่ได้รับจากเทพมูอาต หากหัวใจของผู้ตายเบากว่าขนนก แสดงว่าในขณะที่คนผู้นั้นมีชีวิตอยู่ ได้กระทำการเป็นกุศล จึงสมควรได้รับพรจากเทพโอซิริสให้มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ แล้วจะได้อยู่ในดินแดนที่เรียกว่า Place of the Dead หรือสวรรค์ของชาวอียิปต์นั่นเอง ส่วนคนที่ไม่ผ่านการทดสอบนั้น ก็คือหัวใจมีน้ำหนักมากกว่าขนนก สัตว์อสูรที่ชื่ออันมุตที่นอนรออยู่ใต้ตาชั่ง ก็จะกินหัวใจของดวงวิญญาณดวงนั้นทันที แล้วดวงวิญญาณนั้นก็จะสูญสลายตลอดไป ก็ถือว่าเป็นการตายครั้งที่สอง และเป็นการตายสนิท ตายแบบถาวร